สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวใบตัดหญ้านะครับที่มีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการที่เขาไม่ทำให้หินกระเด็นครับ เหมาะสำหรับที่ท่านใดนะครับตัดหญ้าในพื้นที่ที่มีหินเยอะๆนะครับไม่อยากให้หินเนี่ยไปกระเด็นโดนกระจกบ้านของเรานะครับหรือว่าไปโดนคนที่อยู่อาศัยในบ้านนะครับ รวมถึงเวลาตัดหญ้าข้างทางเนี่ยนะก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่า จะกระเด็นไปโดนรถหรือว่าคนที่ผ่านไปมาหรือเปล่านะครับ โดยใบเลื่อยวงเดือนตัดหญ้าตัวนี้นะครับจะเป็นของ Sawmaster รุ่นนินจาครับใบเขาเนี่ยจะเป็นใบสีเขียว ราคาต่อใบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ต้องบอกก่อนเหตุผลที่ผมซื้อใบนี้มารีวิวนะครับ เพราะว่าผมเคยมีเหตุฝังใจในตอน มัธยมนะครับ เคยโดนหินเนี่ยกระเด็นเข้าใส่คิ้วจนแตกเลยครับ จากเครื่องตัดหญ้าเนี่ยครับ ก็เลยอยากจะลองซื้อใบนี้เนี่ยมารีวิวนะครับ ว่าดูคุณสมบัติของเขาเนี่ยว่าสามารถใช้งานนะครับ โดยที่หินเนี่ยไม่กระเด็นได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ
ขนาดของใบเลื่อยนะครับจะเป็นขนาดอยู่ที่ สิบ นิ้วหรือว่า สองร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จำนวนฟันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม ฟันนะครับ diameter นะครับหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางตรงกลางนะครับของใบเลื่อยเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วครับหรือที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับผม มาดูจุดเด่นนะครับของตัวใบนี้นะครับเราสังเกตดูนะครับที่ฟันฟันของใบนะครับ ตรงเนี้ย เขาจะยื่นออกมาน้อยนะครับ หรือว่าในตัวความลึกของใบเนี่ยมันจะไม่ลึกมากนะครับ เวลาตัดไปแล้วไปโดน ก้อนหินนะครับ มันก็จะทำให้ก้อนหินเนี่ยไม่ถูก ตีหรือว่ากระเด็นออกไปได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขาเลย เหมาะสำหรับใครที่จะใช้ในการตัดหญ้าบริเวณอาจจะเป็นริมถนนนะครับ กลัวไปโดนรถนะครับ หรือว่าตัดในบ้านของเราเองนะครับ กลัวที่จะทำให้ก้อนหินเนี่ยกระเด็นไปโดนกระจก หรือว่าไปโดนคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยใบนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบการใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบตัดหญ้าแล้วก็ตัดหญ้าพื้นที่ที่มีหินด้วยนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย ก่อนที่เราจะใส่นะครับ เราต้องดูทิศทางเครื่องด้วยนะครับ ว่าเครื่องของเราเนี่ยมันหมุนไปทางไหนนะครับ อย่างตัวอย่างของผมเนี่ยเครื่องมันจะหมุนไปฝั่งนี้นะครับ จะหมุนแบบนี้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ทีเนี้ยถ้าเรามาดูใบนะครับ เขาก็จะบอกทิศทางมาใบเนี่ยหมุนแบบนี้นะครับ ถ้าเราไปใส่แบบนี้เนี่ยคือมันจะสวนทางกับตัวเครื่องนะ มันก็จะตัดตัดไม่เข้านะครับ เราต้องเปลี่ยนฝั่ง เพื่อให้มันหมุนไปทิศทางเดียวกัน กับตัวเครื่องนั่นก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ พอเราวางแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะหมุนตาม ทิศทางเดียวกับเครื่องเลย
อีกหนึ่งข้อดีของใบนี้นะครับ มีน้ำหนักที่เบานะครับ อยู่ประมาณสัก สี่ร้อย กรัมเองนะครับ แล้วตัว balance ที่เขาทำมาต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะครับ run out ตรงปลายใบเนี่ยจะเห็นว่าก็นิ่งเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะสามารถใส่ได้ทั้งเครื่องตัดหญ้าที่เป็นแบตเตอรี่ หรือว่าเครื่องตัดหญ้าที่เป็นน้ำมันได้เลยนะครับ เรามาทดสอบนะจะเห็นว่าตัว run out ปลายใบนะครับ นิ่งมากๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ทำ run out หรือว่าทำ balance ของตัวใบเนี่ยมาได้ดีมากๆเลยครับ ดังนั้นเวลาใช้งานเนี่ยมันก็ทำให้เครื่อง
คือต้องบอกว่าตัวใบเนี่ยนิ่งมากๆเลยนะครับ
ของเราหรือว่าหัวตัดของเครื่องตัดหญ้าของเราเนี่ยมันจะไม่สั่นนะครับ
อันนี้ถือว่า ทำมาได้ดี
ก่อนที่ผมจะเอาไปทดสอบในเรื่องของการทำให้หินไม่กระเด็นนะครับ ผมเอามาทดสอบใช้งานเกี่ยวกับการตัดหญ้าทั่วไปก่อนนะครับ อย่างตัวใบเลื่อยของตัววงเดือนนะครับ ที่มีลักษณะเป็นใบแบบนี้นะครับ จะสามารถใช้ในการตัดหญ้ารกๆแบบนี้ได้ดีมากๆนะครับ รวมถึงหญ้าที่มีต้นไม้ที่เป็นกิ่งนะครับ หรือว่าเป็นต้นแข็งเนี่ยเท่านิ้วก้อยอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถตัดได้อย่างสบายเลยนะครับ อีกหนึ่งข้อสังเกตนะที่ผมได้ทดสอบในการตัดหญ้ารกๆนะครับ ตัวหญ้าที่ผมตัดออกไปเนี่ยมันจะไม่มีอาการที่เกิดการพันกับตัวเครื่องนะครับ หรือว่าตัวหัวตัดของเราเลยนะครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ดีนะครับ ของตัวใบเลื่อยวงเดือนตัดหญ้าลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นหญ้าที่ขึ้นอย่างรกมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าที่หนามากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่ตัดให้ดูนะ ลองดูในวิดีโอนะครับ จะเห็นว่าการตัดเนี่ยคือตัดได้อย่างเรียบเนียนเลยนะครับ แล้วก็หญ้าเนี่ยก็ไม่พันตัวเครื่องด้วย ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับ ใบตัดหญ้าที่เป็นลักษณะใบเลื่อยวงเดือนแบบนี้นะครับ ก็สามารถตัดหญ้าลักษณะแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ข้อดีของคุณสมบัติของใบสีเขียวหรือว่าใบตัวนี้เนี่ย ที่ผมต้องการจะมาทดสอบและใช้งานจริงๆ นั่นก็คือ การที่เขาเนี่ยไม่ทำให้หินกระเด็นนั่นเอง เพราะในบางพื้นที่นะครับ เราอาจจะไปใช้กับพื้นที่ที่มีหญ้ารก แล้วอีกอย่างมันมีหินด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใบนี้เนี่ยจะตอบโจทย์นะครับ ที่จะไม่ทำให้หินกระเด็นได้นะครับ ผมจะทดสอบอยู่สองใบนะ ก็คือเป็นใบเลื่อยวงเดือนปกติที่ผมเคยใช้ ตัวนี้จะเป็นใบความถี่ของฟันอยู่ประมาณสัก สี่สิบ ฟันนะครับ ซึ่งมีความถี่มากกว่าใบเขียวด้วยนะครับ ทีนี้เรามาลองสังเกตดูความแตกต่างนะครับ ถ้าเป็นใบนะครับตัดลักษณะทั่วไปแบบนี้นะครับ หินก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยกระเด็นเท่าไหร่นะ แต่ถ้าสังเกตดูถ้าเป็นหินก้อนเล็กๆนะครับ กระเด็นได้ไกลเป็นเมตรหลายเมตรเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถเข้าไปในช่องของฟันเขาได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใบเขียวกันบ้างนะครับ ในส่วนของใบเขียวนะจะเห็นว่าหินก้อนใหญ่เนี่ยไม่ไปอยู่แล้วนะ และหินก้อนเล็กเนี่ยเท่าที่ผมดูนะลองสังเกตดูเนี่ย มันก็กระเด็นขึ้นมา แต่ว่าจะกระเด็นไปแบบไม่ไกลนะจะอยู่ในรอบๆของเขาเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเด่นของใบเขียวใบนี้นะ เพราะว่าฟันเขาเนี่ยนะครับจะตื้นนะครับ มันเลยไม่สามารถมีคุณสมบัติที่จะเตะให้หินนะครับ ตีให้หินเนี่ยกระเด็นออกไปไกลได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะสมกับการใช้งานในบ้านนะครับ ที่ต้องการตัดหญ้าแล้วมีหิน อยู่ด้วยนะครับ ดังนั้นใครใช้งานลักษณะแบบนี้เนี่ยใบนี้ก็จะตอบโจทย์การใช้งานลักษณะแบบนี้ได้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นคุณสมบัติเด่นของใบนี้นะครับ ที่ผมอยากมาทดลองใช้งานแล้วก็ลองรีวิวให้ทุกคน ได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับใบตัดหญ้าอีกหนึ่งใบที่เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับท่านใดเนี่ยที่ใช้งานเครื่องตัดหญ้าเป็นประจำเนี่ยอาจจะเจอปัญหาว่าใช้งานไปแล้วนะครับเคยเจอปัญหาว่าตัวก้อนหินเนี่ยไปกระเด็นโดนบ้านโดนคนหรือว่าไปโดนรถนะครับ ใช้ข้างทางอะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีเลยครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้หินต่างๆเนี่ยไปกระเด็น โดนหรือว่าสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นหรือว่าเพื่อนบ้านของเราได้นะครับผมสำหรับท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับตามลิงก์ที่ผมได้แนบไปให้ได้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะผมต้องบอกผมซื้อมาจากร้าน itoolmart นะครับซึ่งเอาจริงนะเขาก็มีใบเลื่อยอีกหลายใบเลยนะครับที่ให้เราเลือกใช้งานนะครับลองเข้าไปดูทั้งรีวิวรวมถึงสินค้าของเขาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมน่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ